โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรอีกเช่นเคยแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะเจ้าชิโนบุนะครับร่างนี้นะโอ้ย ก็เป็นร่างนะฮะที่รอคอยนานนะครับชิโนบุร่างเสาหลักนะครับระดับ เอส เอส อาร์ นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีชุด costume แบบน่ารักน่ารักด้วยนะครับเป็นชุดว่ายน้ำนะเดี๋ยวจะมารีวิวแบบสี่ดาวรุ้งกันไปเลยนะท่านผู้ชมบอกบอกเลยว่าหนึ่งดาวรุ้งมันไม่พอมันต้องสี่ดาวรุ้งเท่านั้นจ้ะโอเคมาก่อนเริ่มกันครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมยาบาราคาถูกครับผมนี่เลยครับ Elasticshop นะครับตัวตัวไว้แน่นอนนะสำหรับใครที่อยากหาร้านเติมเกมยาบะราคาถูกครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมทักไปได้เลย โอเคมาเดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่าตัวของชิโนบุเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมก็ปั้นมาพลังประมาณสองล้านห้าแสนหกหมื่นนะครับแล้วส่วนของเคนโดเนี่ยก็ใส่มาเป็น อ่าอัปเกรดนะตรงนี้เป็น combo เป็น extra damage นะครับ แล้วก็มีวุฒิเฉพาะสามสิบเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวหินแดงนะฮะก็จะใส่เป็น Agility กับ Fury นะครับก็เล่นอัตรา critical นะครับแล้วก็อัตรา damage ตามนี้เลยนะครับก็ใส่ใส่มาแบบเบิ่มๆเลยนะฮะมาขอรีเล่นๆก่อนดีกว่านะล้าง buff มันไม่พอนะมันต้องเอาแบบนี้ปั๊มโอ้โห แม่ได้ damage นะ take สามสิบ res โอ้โหแบบนี้ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดิครับเอาโกดนะฮะเรียบร้อยนะครับใส่ blessing มาก็ได้นะครับจะได้ถึกนะโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกันดีกว่าว่าพลังสองล้านห้าเนี่ยนะมันจะโหดขนาดไหนนะครับแล้วตอนนี้ก็ใส่มาเป็น Handblade นะนะครับดาวกระจายตามนี้เลยนะจ๊ะโอเค มา เดี๋ยวไป test กันดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนนะไอชิโนบุเนี่ยนะสี่ดาวรุ้งแบบเบิ่มๆนะ พลังสองล้านห้านะครับ อ่ะ test กันเลยนะครับคือ test กับพลังแปดล้านแล้วกันนะครับแปดล้านนะเดี๋ยวเปิดเสียงหนึ่ง test กับพลังแปดล้านนะ จะได้แบบ อ่าเห็นกันไปเลยนะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับมา พี คิว นะแล้วเดี๋ยวไป test กับเก้าล้านต่อนะครับเอากดเข้ามา จังหวะนี้เราก็เล่นทีมเป็น อืม เอาเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับดาคินะ ชิโนบุนะครับแล้วก็อ่ะใส่เป็นวานี้นะครับชิโนบุร่างเสาหลักนะส่วนตัวในสุโกะแวงหน้านะครับพลังสิบล้าน combo กับไซเนมิ นะฮะแล้วก็มีชิโนบุร่างนี้ปกติก่อนมา ไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะแบบสี่ดาวรุ้งนะจ๊ะ สี่ดาวรุ้งแบบเบิ่มๆ ปาไปหนึ่งทีโอ้โหหกแสนแล้วก็ดอกนี้นะครับสอง target อีกห้าแสนแปดนะครับ มาเพิ่มมา ultimate skill จากทางฝั่งซานิมิโอ้โหซานิมิฟาดแรงวะ สามล้านอ่ะลูกน้องชาย อ่ะใส่ debuff ไปก่อนแบบเต็มๆเบิ่มๆ debuff ไปแบบเต็มๆเบิ่มๆคือชินบุเป็นตัวละครที่แบบ damage กับ speed มันเร็วนะมันเป็นตัวละครที่เร็วมากๆเลยนะสปง speed นี่มันอัดหนักอัดเต็มนะ อ่ะมา บึ้มมาจังหวะนี้โอ้โห กียูแกก็บึ้มหนักเกินบึ้มมาหนึ่งนี้โอ้โหแล้วก็ฟาดอีกหนึ่งทีกียูเรียบร้อย อ่ะ มา วืบเร่ง speed แรกแท็กมาจังหวะนี้ชิโนบุ อ่ะ เท่าไหร่วะเนี่ย damage ดอกแรก ป้ามมาหนึ่งทีอ่ะเนสโกมาครับจังหวะนี้ฮิวก่อน มาแล้วฮิวมาก่อน ฮิวมาก่อนจังหวะนี้ อ่ะ damage ครับเป็น skill มา มาเป็น skill ปาไปหนึ่งทีปึ๊บปั๊บรับโชคป้ามาสองล้านสี่ <laughs> ดอกแรกสองล้านสี่ แล้วก็ต่อมาจังหวะนี้หนึ่งล้านเก้าเลยครับ <laughs> damage นี่ต้องบอกเลยว่า ยังไม่ได้แรงมากนะยังไม่ได้แรงมากนะสำหรับ meta นี้นะ โอเคตอนนี้ครับโดนใบไปก่อน อ่ะชิโนบุอีกฝั่งหนึ่งแทงกันมา damage อาจจะไม่ได้เวอร์ไม่ได้แรงมากนะสำหรับเจ้าชิโนบุร่างเสาหลัก สี่ดาวรุ้งที่ผมปั้นมานะนะครับ damage อาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะฮะแล้วก็ อ่าต้องรอดูแบบ turn ท้ายๆนะเราดู turn ท้ายๆเป็นไงบ้างอ่ะตรงนี้มา เอ้าซันมิกุ stun ไปแล้ว combo กับซันมิโอ้โหอีกฝั่งนึง buff โคตรเยอะแล้วว่ะอีกฝั่งนึง buff เยอะจัด โอ้โห buff เยอะจัดเยอะจริง อ่ะจิ้มมาจังหวะนี้โอ้โห จิ้มมาแบบเบิ่มๆนี่รีวิวแบบว่าเห็นภาพเลยนะเอาแบบให้เห็นภาพเลยนะ ว่าเจอแบบนี้มันจะไหวหรือเปล่านะอ่ะโอเค รอ phase ต่อไปก่อนจังหวะนี้อ่ะโดนจิ้มมาจังหวะนี้แล้วไงต่อ อุ้ยฝั่งหนึ่งมันเร่ง speed เยอะจังวะ แต่ถึงจะมี buff เร่ง speed เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่สามารถเร็วกว่าชิโนบุได้นะมันชิโนบุก็จะเร็วกว่าอ่ะ มานี้ทิ่มมาหนึ่งที อ่ะดาคิปาดปาดโอ้โหเนสกุจะแตกเนสกุจะตายสามแสน อือแทงหน้าติดครีมา อ่ะติดครีมาโอ้โหจิ้มสงสัยเนสกุจะไปก่อนวะรอบนี้ไปไหมเนี่ยโอ้โหเกือบไปไฟหนึ่งทีโอ้โหยังรอดอยู่อ่ะเดี๋ยวมึงจะซ้ำอะไรเยอะขนาดนี้วะโอ้โห เอาแตกเรียบร้อยเอาตื่นขึ้นมาแล้วแตกเอาแตกเรียบร้อยกูเนสกุแตกไปแล้วอ่ะ จิ้มมา อ่ะมาดู phase นี้กันนะท่านผู้ชม ฟาดไปหนึ่งล้านโอ้โห damage แม่งแบบ มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ damage นะแต่ก็แบบโอ้โหดูโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้แทงไปล้านกว่าแต่ว่าเหมือนมี passive นะครับ เหมือนมี passive นะแบบเลือดของเลงโอคุนี่หายไปเป็นข้อเลยนะน่าจะเป็น passive ของ เจ้าอ่าชิโนบุนะ อ่ะมา phase ห้าโอ้มาจังหวะนี้โอ้โหติดใบอีกชิบหายแล้ว มาโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้ชิโนบุหวานเจี๊ยบเลยโอ้โหติด debuff ด้วยนะติด stun โอ้โหเรียบร้อย อ่ะ ไม่รอดนะมันไม่รอดนะเดี๋ยวดู damage รวมๆกันโอ้โห damage สิบเอ็ดล้านนะ สิบเอ็ดล้านนะประมาณนี้นะครับ สงสัยต้องแบบใส่ทีมแบบทั้งแท้งจัดเต็มมาสักหน่อยแล้วนะจะได้เห็นประสิทธิภาพมากที่สุดนะ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกับล้านเก้าล้านนะ เจอกับเจอกับแมดแม็กนะครับเก้าล้านอ่าใส่เป็นทีมจัดเต็มเลยดีกว่าจะได้เห็นประสิทธิภาพมากสุด อ่าเป็นดาคินะครับอืม อ่าแล้วก็โอบาไน นะดาคิโอบาไนอ่าชิโนบุไปหน้าเลยนะครับพลังสิบเอ็ดล้านอ่ะ มาดูว่าพอเราใส่ตัว debuff เยอะๆแล้วเนี่ยนะฮะมันจะ damage มันจะประมาณไหนนะฮะ damage จะประมาณไหนนะโอ้โหนี่พื้นมาล้านห้าเลยนะ แล้วฟาดหนึ่งทีหนึ่งล้านโอ้โหอาคาสะไม่เจ็บเลยนะ เมื่อกี้อาคาสะถือว่าเจ็บนะท่านผู้ชมถือว่าเจ็บนะ นะเลือดหายเป็นข้ออยู่นะดูเลือดอาคาสะเด็กเกือบครึ่งหลอดอะนะหายเป็นข้ออยู่ อ่ะแล้วนี่เป็น skill อย่างนี้โอ้โหสามล้านแปดซานิมิฟาดหนึ่งทีหนึ่งล้านหก ติด debuff นะฮะติด debuff พายุอยู่เนี่ย วนๆอยู่จังหวะนี้อ่ะใส่ตัว debuff เยอะๆบุ้งมาหนึ่งล้านสามดูดิว่าจะโหดขึ้นหรือเปล่ามีเนสโก boost damage ด้วยจังหวะนี้โอ้โหโอเปนไนปาดหมดไปเนี่ย โอเปนไนปาดโอ้โหดียังไม่ตาย อ่ะฟาดหนึ่งทีโอเปนไน แล้วก็ไฟหนึ่งทีโอเคติดใบไปเลยจังหวะนี้เรียบร้อยอ่ะติดใบไปก็ดีนะฮะเราจะได้เห็น damage ของชิโนบุเต็มๆนะ ว่า damage เท่าไหร่ อ่ะฟาดหนึ่งทีเก้าแสนสามแล้วมาแล้วชิโนบุ จังหวะนี้ดอกแรกปึ้มปั๊มโอ้โหห้าล้านเก้าเรียบร้อย แตกเลยห้าล้านเก้าแสนหกนะฮะห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นนะครับก็ถือว่าโอเค damage ใช้ได้นะครับ damage ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะพอใส่ทีมเต็มเข้ามาแล้วนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเห็นภาพมากขึ้นนะ สำหรับ damage ของชิโนบุตรงนี้นะครับอ่ะโอเคมา จุ้งมาถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้ damage นี่ใช้ได้เลยนะเล่นได้เลยนะ อ่ะตรงนี้มาปุ๊บ ปาไปเรียบร้อยล้านแปดแตกเลย เอ็ม วี พี ไปเลยฮะดอกนี้ สิบล้าน damage นะฮะ อ่ะโอเค กลับไปลอง test กับทีมแปดล้านแปดด้วยนะ เดี๋ยวกลับไปลอง test กับทีมแปดล้านแปดแสนนะครับดูว่า damage เท่าไหร่นะครับ damage เท่าไหร่อ่ะมา ลองกลับไป test กับทีมแปดล้านแปดนะดูดิว่า damage เท่าไหร่ นะครับก็น่าจะ combo แบบทีมเต็มๆนะ เนี่ยกับทางฝั่งของพวกอ่าเนซุโกะนะ มีดาคิหัวขาวนะครับนะแล้วมีโอบาไน อ่ะจิ้มมาจังหวะนี้ติโอ้โห จิ้มมาจะดอกนี้ อ่ะล้าง buff เรียบร้อยโอ้โหมันฟาดแรงจังวะแม่งกี่อยู่ฟาดโคตรแรงเลยนะ อ่ะ มาดอกนี้โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ buff เนซุโกะนะเดี๋ยวไปดูว่าตอนที่ไม่ได้ buff เนซุโกะเนี่ยจะเป็น อ่าจะเป็นประมาณไหนนะฮะตอนที่ไม่ได้ buff เนซุโกะอ่ะปื้มมา อ่าโอเคแล้วก็งัดมาอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ อ่ะปาดหนึ่งรอบนะ อ่ามา ดอกแรกเท่าไหร่ปามาดอกนี้ปึ๊บปั๊บรับโชคสี่ล้านเจ็ดนะฮะไม่ได้ buff เนซุโกะเนี่ยประมาณสี่ล้านเจ็ดนะครับก็ค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะฮะวันนี้ซานิมิฟาดสองล้านหกนะ ค่อนข้างแรงพอสมควรนะฮะแรงพอสมควร โอ้แล้วก็ต้มมาหนึ่งทีอ่ะเพิ่มมาฮิวด้วยมาสี่ล้านสาม เอ้าดาคิกูติดโอ้ติดโทซาอีกแหมไม่ไม่ได้ใช้ skill เลย คือด้านดาคิไม่ได้ใช้ skill เนี่ยไอ้ debuff มันไอ้พวกแบบลังไหมพวกผ้าไหมมันจะไม่ค่อยทำงานนะ นะก็ไม่เป็นไรอ่ะมาจิ้มมาเปิ๊บมา เจ็ดแสนนะ ชนะหรือแพ้วะเนี่ยต้องลองดูก่อนว่าพอใส่ทีมประมาณนี้เนี่ยประมาณจะได้ประมาณไหนอะแต่ค่อนข้างที่จะถึกนะตั้งไอตัวชิโนบุเนี่ยถึกมากเลยนะยืนอยู่หน้าได้เลยนะ โอ้โหกิยูแม่งแรงมาก เชี่ยกิยูแม่งแรงมากแม่งแทงหกล้าน แม่งเอาจัดกิยูเขาเอาจัดอะตัวหลักของทีมแน่เลยเพิ่มมันหนึ่งล้านเจ็ดโอ้โหเลงโงคุคิวจูโร่หนึ่งล้านเจ็ดเลงโงคุโอ้โหหกแสน แม่แต่ชิโนบุก็ยังยืนชิวๆนะฮะยังถือว่ายืนชิวๆอยู่อ่ะมา ไซโยนาระเรียบร้อยอ่ะมา สังเกตดูว่าชิโนบุเนี่ยความไวจะเยอะมากเลยนะครับคือมันทำให้ ทีมเนี่ยเปิดก่อนโอ้โหแล้วฟ้ามาสองล้านหกเนี่ยเริ่มโหดแล้วพอ turn หลังๆนี่เริ่มเดือดอือหือโอ้โหเกือบตายเนี่ยสังเกตดูว่าหลังๆเนี่ยคือแบบ boost speed มาค่อนข้างดีนะทีมแบบ boost speed ดีมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัว passive อ่ะ ฟาดมาจังหวะนี้ยังไงต่อ อ่ะดาคีแทงรัวๆ ดาคีแทงรัวๆแต่ตีธรรมดาไป ตีไป อ่ะมาดอกนี้ครับท่านผู้ชมเฟสสี่ ตีจังหวะนี้ฟาบสามแสนฟาบอีกหนึ่งแสนเก้าโอ้โหเฟสสี่ เดี๋ยวไปดูรอดูเฟสห้านะฮะตอนนี้เริ่มติด debuff ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับมาเฟสห้าปาดไปหนึ่งล้านแปดเรียบร้อยไหมโอ้โห หนึ่งล้านแปดดอกนี้อ่ะแล้วก็ ดาคีครับรับ damage ดาคีรับ damage แล้วมาแล้วปังไม่มันต้องนี่มันต้องได้ passive ตรงนี้นะครับอ่าแล้วว่า boost speed boost ความเร็ว boost damage นะฮะโอ้โหมันสับสับรัวๆอันนี้มี boost damage นะครับโอ้โหโอ้โหปาดแรงชิบเป่งเลยเลยโอ้โหแรงมากแต่เกือบตายเองจังหวะนี้ debuff ติดด้วยเยอะแยะ debuff ติดเยอะแยะเอาแล้วเอาแล้วแม่จ๋า เอาแล้วแม่จ๋าปื้มมาโอ้โหแตกไปหนึ่งตัว ทูแล้วมาแล้วจังหวะนี้ฮิวโอ้โหมึงแม่งแย่งคิวกูฮิวเฉยเลย โอ้โหฮิวสองครั้งด้วยมึงโชคดีเกินน้องชาย มึงโชคดีเกินครับน้องชาย อ้าวเท่าไหร่วะสี่ target ปาไป จังหวะนี้เจ็ดล้านสองเรียบร้อยแตกหมดโอ้โหเนี่ย late game มันโหดอย่างนี้เองแล้วก็ไฟหนึ่งทีสามล้านแปดแตกตายห่าหมดเรียบร้อยนะผู้ชมครับโอ้โห นี่แหละครับความโหดของเจ้าชิโนบุนะฮะ พอ late late ท้ายเกมนี่โอ้โหมีดีบงมี debuff passive ทำงานนี่โอ้โห damage เอาเรื่องนะครับ ก็ยี่สิบสี่ล้าน damage นะถือว่า ชนะได้นะครับผมก็เอาเต็มๆกันไปเลยนะดอกนี้ test กันไปเลยนะครับ อ่ะนะฮะเดี๋ยวพาไปดู ลงหอนะลงหออีกสักด่านหนึ่งนะ ลงหออีกสักด่านหนึ่งนะมาดู damage กันว่าพอมีชิโนบุมาแล้วเนี่ยทีมเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้โหนี่ไต่ชั้นโอเคไต่หลายชั้นไว้อะถึงชั้นที่หนึ่งร้อยไอหนึ่งพันหกสิบเอ็ดล้านนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าเจ้าชิโนบุเนี่ยจะทำ damage แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับทีมได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะเล่นเป็นทีมประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ดาคิหัวขาวนะใส่ไปชิโนบุแทนนะครับจะได้มีแบบ passive บนที่ทีม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นไงกันบ้างนะท่านผู้ชม อ่ะฟาดมาจังหวะนี้ อ่ะยูมาก่อนหนึ่งทีชิโนบุอยู่ข้างหลังนะโอ้โหปั๊บมาห้าแสนนะครับดอกนี้ คือปกติชั้น หนึ่งพันหกสิบ กว่าๆเนี่ยเราจะเปิดที่หลัง เจ้าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเปิดเปิดที่หลังตัวละครที่เป็นอ่า ตัวบอทของอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วนะเพราะว่าชั้นนี้แล้วมึงจะตีทำไมแต่ชิโนบุวะเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยจะตายห่าเลยไม่ได้ตีเลยเนี่ย แม่งงัดแต่ชิโนบุกูเหลือจะเชื่อเลย อ่ะ ชิโนบุดอกแรกมาเปิดเร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับเปิดมาห้าล้านหนึ่งนะถือว่าแรงนะ ใช้ได้นะห้าล้านหนึ่งนะครับใช้ได้เลยจังหวะนี้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย อ่ะ เนี่ยก็เป็นตัวแบกหอแบกทีมนะครับ boost ทีมให้เพื่อนนะแล้วก็ speed นะดำ damage ใช้ได้เลยนะท่านผู้ชม แจ่มๆเลยนะแจ่มๆนะตอนแรกถือว่าแจ่มเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าตอน phase สอง phase สามเนี่ยจะแทงเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ให้ตีไปก่อนนะโอ้โหไอซาเนมิกูจะตายแล้วโอ้โหซาเนมิตายนะแต่ว่าชิโนบุยังอยู่นะฮะ อ่ะต่อยมาสิบล้านอาคาสะนะครับ ซาเนมิจะตายแล้วแต่ว่าชิโนบุอยู่แล้วเกียวเมฟ่าสิบสามล้านดอกนี้เรียบร้อย debuff ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเต็มหัวเลยนะโอ้โหนี่ดูสามล้านสองนะแล้วก็อีกหนึ่งทีจิ้มหนึ่งล้านแปดนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแรง โคตรแรงนะท่านผู้ชมนี่ฮะพอ debuff เนี่ยหัวเยอะเนี่ยเนี่ยโอ้โห damage ไม่เอาเรื่องจัดนะ เอาเรื่องจัดเลยท่านผู้ชมเจ้าชิโนบุเนี่ยนะพอพอแบบ debuff เนี่ยหัวเยอะเนี่ย damage แรงมากแล้วงัดอีกหนึ่งทีสองล้านสามโอ้โหแรงกว่าเกียวเมกอะ ใช้ได้นะเนี่ยแรงกว่าเกียวเมกอีกเดี๋ยวดู phase ห้ากันนะฮะว่า phase ห้าเนี่ย damage ทำได้เท่าไหร่นะครับ อ่ามาจิ้มไป อาสารับ damage ไปแล้วจังหวะนี้ต่อย อ่ะบ๊อบมาหนึ่งที งัดหนึ่งทีอ่าโอเคมาชิโนบุ มาในอาคาสะต่อยไปสามล้านสี่นะครับ stack แล้วก็จิ้มไปล้านสามนะดอกนี้ ป่าหนึ่งทีหนึ่งล้านสามนะฮะ อ่ะงัดหน้ามา ฮิวมาอ่ะเนเนสโกะไงเนสโกะฮิววืมอ่ะฮิวหนึ่งที ไม่ได้ buff ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่า damage เท่าไหร่นะฮะดอกนี้โอ้โหเกียวเมะฟาดเรียบร้อย อ่ะมา phase หกดอกนี้เท่าไหร่ บึ้มบ้ามรับโชคมาสามล้านหนึ่ง แล้วก็ฟาดซ้ำอีกหนึ่งทีนะท่านผู้ชม ฟาดซ้ำอีกหนึ่งทีสองล้านเก้าโอ้โห damage ใช้ได้นะฮะถือว่าช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับกับการ burn เลือดออกไปแล้วก็ ยืนหลังนี่ยืนถึกด้วยนะฮะยืนยาวๆยืนแบบถึกๆเลย อ่ะอาคาสะ ทำหน้าที่ปิดจบต่อนะดอกนี้ต่อยปิดจบเลย สิบหกล้านอาคาสะกูต่อยโหดจัด <laughs> เรียบร้อยโอเค ถือว่าปิด job นะฮะ ตรงนี้ก็ damage ยี่สิบสาม ล้านครับ ถือว่าดีเลยนะ ไม่ได้น่าเกลียดนะซาเนมิกูแอบตายเร็วกว่า <laughs> แต่แอบตายเร็วแอบตายไปก่อนเลยนะ อาคาสะก็ยังแบบเบิ่มๆอยู่นะ เนี่ยสามสิบเก้า ล้านครับ แล้วก็เกียวเมนะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิวนะครับ เจ้าชิโนบุนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัว เอส อาร์ ที่บอกเลยว่าคุ้มนะฮะ ถือว่าคุ้มค่านะครับ boost ความโหดให้กับทีมด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวมันเองเนี่ยนะครับ ยิ่งยืนนานยิ่งแบบ debuff เยอะ โอ้โห damage แรงจัดนะครับ แล้วก็ passive ที่ค่อนข้าง support ทีมได้ดีเลยนะครับพอเอาลงทีมปุ๊บเนี่ย โอ้โห speed ก็นำนะฮะ damage ก็แรงนะครับ ค่อนข้างจัดเต็มเลยนะสำหรับเจ้าชิโนบุครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะสวัสดีครับ